ຊື່ເບີເລີ แนะนำตัวดู เร็ว ຊື່เบอเรอ แนะนำตัว แนะนำตัว สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ เร็ว สวัสดีเร็ว สวัสดีเร็ว นั่น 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 เร็ว ຊື່เบอเรอ ຊື່เบอเรอ
คิมหัน
เอาไว้เดี๋ยวดี ชื่อเบอเรอ เอา ชื่ออะไรครับ เอา ชื่อเบอเรอ เอาบอก นี่นะ คิมหันก็จะได้ขี่จักรยานไฟฟ้านะครับ จะขี่ได้ไหมนะฮะ คือบ่เนาะ คือบ่เนาะ เอา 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 ขี่ได้บ่เนาะ ไป
ไปกันเลย
ฮะ
ขี่ไปกันเลย
ฮะ ถ้าแม่ไปส่งกับจักรยานนี่นะ
เออ
เอา ขี่ได้บ่เนาะ
ไปกันเลย
เอาแล้วแต่ ขี่ไปกันเลย ไป เออ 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 อย่าไปเร็วหน่อยแม่ อ๋อ นะครับ ก็คิมหันก็ได้หัดจักรยานไฟฟ้านะครับ ซึ่งแต่ก่อนนี่ผมก็นั่งนะฮะ FC นะครับ ว่าคิมหันจะไปทางไหนนะครับ จะอะไรหรือเปล่านะ โค้งกลับ โค้งกลับแล้วนะครับ <laughs> นะฮะ บ่นอยู่บ่ บ่นอยู่ จะได้อยู่บ่ เออ ให้แม่ซื้อเด้อ
อ้อมไปทางกูเด้
อ้อมเรือ อ้อมไปกับเรือ
โอ้
อ้อมไปกะเหลือ
ถูกไหม ทางเลาะบ้าน
อ้อมไปไกลแท้
โอ้
หืม
ไปรถ
อ้อมไปเผือ
ลิ้น
อ้อมไปลิ้น
ไปได้
ไปอยู่บ่
เอาไปขี่มาน้อยเผื่อ
กับขี่ไปแล้วว่า
รถมันนั่นนะคอ
มาเถอะ
คอมันเอง
บ่ เอา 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 เอา
ขี่เป็น
เอา ฮะ เอา ไปเพื่อนะ ระวังรถด้วยนะ มา นั้น ไปเพื่อนะ ไปเพื่อนะ ฮะ ไปไกลแล้วนะ ไปเพื่อ เพื่อก็ หาแม่ก็เลยอี กลับมาก่อน กลับมาก่อน ตอนนี้คิมหันไปไหนแล้วนะ ไปแล้ว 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 จะไปไหนเนี่ย คิมหันนะครับ จะขับรถจักรยานไฟฟ้านะ มีหมาจะจูงไปด้วยนะ FC จะเป็นยังไงบ้างเนาะนะ แว้นไปไหนอ่ะ ก็จะเป็นไถเอาเนาะ เวลาที่ขุดมันขุดอย่างเงี้ย มันก็จะเอาหัวมันเลยนะ FC นะครับ ไอ้เสา ไอ้เสา เป็นยังไงเนาะนะครับ อันนี้ ขอดูไปเรื่อยๆนะครับว่าจะไปไหนนะฮะ หัดจักรยานไฟฟ้านะครับ อ๋อ เก่งนะเนี่ยนะครับ เพิ่งเป็นหัดครั้งแรกก็เป็นเลยนะฮะ FC โอ้โห ยอดนะครับ เก่งเก่งเก่งนะฮะ ไปแล้ว รู้จักหลบ นั้นด้วยนะ FC เวลาหลุมเป็นบ่ออย่างเงี้ยก็หลบได้นะฮะ เอาดีๆ เอาดีๆ นะฮะ นะครับ อย่าลืมเบิ่งรถเด้อ รถมันสวนมาเด้อนะ เบิ่งรถดีๆ เออ เก่งเก่ง ระวังรถ ระวังรถ ไปเคลื่อนขบวนไปไหนนะ เป็นขบวนเลยนะฮะ เราก็เป็นขบวนนะฮะ ครับ ทางเข้าอีกทางหนึ่งนะครับ ของหมู่บ้านเนาะ บ้านหนองท่มนะครับ จะมีสองทาง <laughs> ไปไหนเนี่ย โอ้กำลังกินข้าวอยู่ เยือนเลยนะฮะ ครับ ไปเลย ไปนะฮะ ถึงฝั่งมาจะ โอ้เก่งนะเนี่ยครับ เพิ่งหัดครั้งแรกก็ เก่งแล้วนะครับผ่านฉลุยเลยนะ เด็กบางคนนะ FC นะครับบอกหลายครั้งก็กลัวเนาะกลัวว่าจะเป็นนั่นเป็นนี่โอ้โหนี่คือจับแล้วเป็นเลยนะ FC นะครับ แสดงว่าเด็กคนนี้นะหัวไวน้องคิมหันหัวไวมากนะ FC นะครับ ก็จะเลี้ยวนะฮะ นะครับหลุม เป็นบ่อนะฮะ ไปแล้วไปไหนนะฮะ โอเคนะครับถึงที่จุดหมายนะ FC โอ้โหเจ๋งเก่งเก่ง โอเคครับประมาณนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องทัพภู ชาแนลฮะเอาเงิน เอาเงินดู ยังดู ยังดูเอาจะไปเพื่อ ฮะ เพื่อ
ไป
ลิ้นเพื่อ
ไปรีบดิว
ลิ้นอยู่เอาชาร์จแบตเอามาเร็ว เอาชาร์จแบตนะใส่ชาร์จแบตนะ